สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาคุยถึงประโยชน์ของเครื่องทำความชื้นนะครับ เราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่อยู่ห้องแอร์นานๆนะครับ หรือว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันจะแห้ง อากาศจะแห้งปุ๊บเนี่ยเครื่องทำความชื้นเนี่ยมีประโยชน์อะไร ก็สร้างความชื้นให้ในอากาศนะครับ ประโยชน์หลักๆ ก็คือเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเนาะ นี่นะครับผมเครื่องทำความชื้น ประโยชน์หลักๆเนี่ยจะมีอยู่นะครับเรื่องสุขภาพนะจะช่วยในการ เรื่องจมูกคอแห้ง อากาศที่ชื้นพอดีจะช่วยให้เยื่อจมูกไม่แห้งนะครับผมจะให้หายใจสะดวกนั่นเอง2เนี่ยบรรเทาอาการภูมิแพ้พวกโรคไซนัสก็จะไปช่วยในเรื่องความเข้มข้นของฝุ่นละอองในอากาศให้น้อยลงให้ฝุ่นชุ่มชื่นขึ้น จะทำให้โพรงไซนัสเนี่ยชุ่มชื่น ลดการอักเสบและอาการจามนะครับ3เนี่ยประโยชน์หลักๆเลยนะครับผมก็คือลดอาการกรนนะครับ หลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องอาการกรนเนื่องจากอากาศแห้งทำให้ เยื่อจมูกเนี่ย แห้งนะครับ ตัวสร้างความชื้นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่อง สร้างความชื้นให้โพรงจมูกของเราเนี่ยสดชื่นขึ้นนะครับ หายใจสะดวกขึ้นโพรงจมูกไม่แห้ง จะช่วยเรื่องในการลดอาการกรนจากอาการโพรงจมูกแห้งได้เยอะนะครับ ผมสำหรับใครที่นอนกรนนะครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ4นะครับผมช่วยในเรื่อง การแพร่ขยายของเชื้อไวรัสนะครับ จากงานวิจัยนะออกมาแล้วนะครับว่า ความชื้นในอากาศ 40-60% เนี่ยจะช่วยในเรื่องการไม่ให้ ไวรัสของไข้หวัดใหญ่เนี่ยแพร่กระจายได้นะครับ ข้อนี้เป็นประโยชน์ดีเลยนะครับ เรื่องประโยชน์ด้านอื่นๆก็พวกผิวพรรณนะครับผมช่วยในเรื่องผิวพรรณเนี่ยไม่แห้งเป็นขุยเวลาอากาศแห้งเวลาเราอยู่ห้องแอร์เนี่ยเราเปิดทิ้งไว้นะครับผม2เนี่ยช่วยในเรื่องอะไรอีกนะครับริมฝีปากนะครับริมฝีปากเนี่ยถ้าไอขาดความแห้งชื้นเนี่ยทำให้ริมฝีปากเราเศร้าหมองนะครับผิวพรรณไม่สวยนะครับผมช่วยในเรื่องสำหรับคนใส่คอนแทคเลนส์มาทั้งวันนะครับแล้วนอนเนี่ยจะทำให้ดวงตาแห้งกร้านนะครับเครื่องทำความชื้นเนี่ยจะสามารถช่วยให้เวลาเราตื่นมาเนี่ยมีความชุ่มชื้นที่ดวงตานะครับหรือว่าด้านอื่นๆเนี่ยก็พวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ว่าข้อเสียก็มีนะครับคือการดูแลรักษาการใส่น้ำตรงข้างหลังเนี่ยของเครื่องกรองเราต้องใส่น้ำกรองนะครับน้ำที่สะอาดและหมั่นทำความสะอาดตัวเก็บน้ำที่ออกมาเป็นไอน้ำเพราะอะไรถ้าว่าเราไม่ทำความสะอาดหรือใช้น้ำที่สกปรกเนี่ยตัวไอน้ำมันก็จะเข้ามาหาเราโดยตรงนะครับเชื้อไวรัสแบคทีเรียที่มากับน้ำเนี่ยก็จะมาจากตรงนี้นะครับการทำความสะอาดตากให้แห้งใส่น้ำที่สะอาดจะช่วยในเรื่องประสิทธิภาพให้ดีขึ้น แล้วก็ตัวขนาดห้องหรือว่าตัวอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องวัดไปแล้วสอบถามพนักงานนะครับ ว่าตัวนี้เหมาะสมกับห้องเราเท่าไหร่ยังไง หรือว่าต้องการสอบถามเรื่องอื่นนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ พร้อมให้บริการเต็มที่นะครับ เดี๋ยวตัวไหนที่รู้ก็จะตอบให้ตัวไหนที่ไม่รู้ก็จะหาข้อมูลมาตอบให้นะครับผมขอบคุณมากครับผม